ไม่
ตัวเองจะมีเซอร์ไพรส์เขาไหมเขาจะรอเซอร์ไพรส์จากตัวเองนะแต่เขาไม่รอหรอกเดี๋ยวเขาคาดหวังเยอะเดี๋ยวเขาจะเสียใจ
ไปขี่เรือเซอร์ไพรส์อะไร เซอร์ไพรส์อะไร เซอร์ไพรส์อะไรวันไหน
ฮะ
วันไหน
วันอะไรก็ได้
ฮะ
วันสำคัญเอาตัวเองว่าวันสำคัญของเรามันมีวันไหนบ้าง
วันเดียว อืม
มันมีวันไหนบ้างหรือไม่สำคัญสักวัน
มันเกิด มันเกิด
วันเกิดกับวันเกิด
มันเกิดแล้วก็มันเกิดอยากได้ เขาว่ามันเกิดอยากได้ก็คือมันจะ มีมาตลอดนะฮะ มันจะเป็นวันเสาร์วันพระก็วันสำคัญไหม เอา14 กุมภาดีกว่า14 กุมภาวันวาเลนไทน์
6 กุมภา1วัน14กุมภาอีก1วัน
โอ้ไม่ได้
<laughs> ไม่เอาอะเขาเอา6กุมภา14กุมภาตัวเองให้ดอกไม้เขาดอกเดียวเขาก็ไม่มีว่าตัวเองหรอก
ได้วันละร้อย ไม่เอา
ไม่ใช่14กุมภาจะเฉยเมยเตยอยู่คนอื่นเขาได้ดอกไม้เขาก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่เอาต้อง เอา 14 กุมภา เดี๋ยวเขาจะต้องเป็น
แล้ว6กุมภามันก็สำคัญไหม
ฮะ
6กุมภามันก็สำคัญไหม
เอา 14 กุมภาเชื่อเขา
เอาแล้ว6กุมภามันก็เป็นวันธรรมดาสิ
ฮะ เอาก็เอา10เลื่อนให้เลื่อนไปเป็น14 กุมภาดีกว่า
เอา14กุมภาก็เอาดอกไม้มาดอกเดียวก็ได้ไง
เอาก็เลื่อนไปดีกว่ามันเลื่อนได้วันมันเลื่อนได้
มันเลื่อนไม่ได้มันเป็นวันสำคัญของมันตัวเองเลื่อนวันเกิดได้หรือไง
มันเลื่อนได้ เอาก็ไปบอกให้มันเลื่อนก็ได้
ตัวเองไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเขาขยับให้เป็น14
ตัวเองไม่เข้าใจอ่ะ
ให้เป็นวันเดียว
ก็ถ้าเกิดว่าตัวเองแบบอัน14กุมภาถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ได้ให้อะไรเขาเขาก็จะน้อยใจเหมือนเดิมเพราะเขาก็ไม่ได้อยากได้อะไรเขาก็อยากได้ดอกไม้ดอกเดียว
ให้ เออ
แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับ6กุมภาไง
แล้วตอนอยากได้คืออยากได้วันไหน
ก็อยากได้ <laughs> วันครบรอบไง
เออแล้วมันเลื่อนได้ไหมเลื่อนขยับ
มันเลื่อนไม่ได้มันคือวันนั้นก็คือวันนั้นแล้วก็วันนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่มีอะไรก็จะรู้สึกน้อยใจ
รอ มันขยับไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
มันอยู่ในไม่อีกไม่กี่วันใช่ไหม
6ก็คือ 6 14ก็คือ 14
รออีก6 วันก็เลื่อนไม่ได้
ไม่ได้
เอา
ใช่ 6ก็คือ6 14 ก็คือ 14
ถ้าอีก 6 วันไม่ มีวันที่6แล้วก็มีไม่มีวันที่14ก็ไม่เป็นไร
ก็ยังบอกว่ามันไม่ได้ไงเข้าใจปะ
อะไรไม่เข้าใจ
6ก็คือ6 14ก็คือ14มันคนละวันกันแต่ถ้าได้ของขวัญใหญ่วันที่6แล้ว14ไม่ต้องมีก็ได้แต่มีดอกไม้สักดอกนึงมันเป็นได้ไหมเขาถามแค่นั้น
นะ เออ มัน โดนถือวันพระป่ะ
มันเป็น14กุมภาไงตัวเองคนอื่นเขาก็ได้ดอกไม้กันแล้วเขาก็ไม่ได้อย่างนี้หรอ
ได้
แล้วทำไมเขาต้องมานั่งบอกตัวเองถ้าเขาไม่บอกเขาก็ไม่ได้อะไรสักวันน่ะ
เดี๋ยวพา ได้เดี๋ยวพาไปไหว้พระ
เขาก็เลยต้องบอกตัวเองว่าเขาอยากให้ตัวเองเซอร์ไพรส์เขาไง
เออเดี๋ยวพาไปไหว้พระ
อุ้ย
เอาดอกไม้ไงไปไหว้พระ
บ่ได้อย่างดอก
วันก่อนเจอร้านส้มตำยังสงสารมากค่ะ
บ่เคยสิมีบ่เคยสิเข้าใจเองกับบ่เคย
เหรอ
คือบ่เข้าใจเองคือบ่รู้จักว่า
เขาจะพาไปซื้อป่ะ
บ่ ไม่มันไม่ใช่การพาไปซื้อมันต้องเซอร์ไพรส์เขาอยากมี moment โดนเซอร์ไพรส์บ้างนะตัวเองดูเขาทำเซอร์ไพรส์ตัวเองหน่อยเขาก็มี
ทำแบบไหนนะ
หัวคิดในการเซอร์ไพรส์ตัวเองนะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เขาเลยอ่ะ
ทำแบบไหนนะ ทำแบบไหนนะเซอร์ไพรส์เขาแบบไหนนะ ทำเซอร์ไพรส์เขาแบบไหน
เขาก็สั่งของให้ตัวเองเขาก็เซอร์ไพรส์ตัวเองไงเขาเซอร์ไพรส์แบบอยากให้เฉยของเขายิ่งไม่มีเนื่องในโอกาสอะไรเขาก็ยังเซอร์ไพรส์
รอ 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 เอาของซื้อกระเป๋าให้เขาเขาโอนตังค์ให้คืน
โอนให้เขาตอนไหน
เอาจำไม่ได้เหรอ
ไม่เกี่ยวนั้นตัวเองถือเลขมันก็โอนให้เขาใช้มันจะเกี่ยวอะไรกัน
เออเอาไม่เกี่ยวก็เหมือนให้แทนกันไง
ไม่ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ ให้แทนกันก็คือให้ตัวเองไปซื้อของไง
ไม่ก็ตัวเองถือเลขตัวเองก็เลยโอนให้เขาเฉยๆมันไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกับของขวัญ
โอ้ของขวัญก็คือของขวัญไง
เออ
<laughs> เอาเงินให้แม่ไปซื้อเองเลย
เขาไม่เอาเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปซื้อเอง
คือผู้หญิงอ่ะมันก็ต้องแบบว่าผู้หญิงอ่ะมันก็ต้องแบบว่าอยากมี moment อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยๆเดตัวเองก็ต้องเข้าใจเขาบ้างตัวเองก็ต้องรู้จักทำนู่นทำนี่บ้างเข้าใจไหม ไม่ใช่ตัวเองจะมาแบบทำอะไรก็เฉยๆเฉยๆเฉยๆอันนี้ไม่ต้องบอกค่ะคุณพ่อวันสำคัญ
โอ๊ยไปไหนก็รู้เหมือนกัน
บอกต้องบอก ต้องบอก
ไปไหนก็รู้เหมือนเดิม
ไปไหน
เราจะไปซื้ออะไรก็รู้เหมือนเดิม
เอาตัวเองก็คิดให้ไม่ให้เขารู้สิตัวเองอยากทำอะไรก็ได้ตัวเองไปไหนทุกวันนี้เขาเคยไปจับ GPS ใส่โทรศัพท์ตัวเองไหม
เอาก็ถามเขาดิตัวเองก็ถามตลอด
ถามแต่เขาก็ไม่ได้ไปแบบจับผิดอะไรตัวเองก็โกหกเขาเพื่อจะเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เหรอ
เออ
โถ
เห็นไหมหนูต้องบอกทุกขั้นทุก
มันต้องใช้เวลา พูดแต่พูดเหมือนนะ
ทำไม
ทำไม่เหมือน
ใครทำไม่เหมือนตัวเองเนี่ย
ตัวเองแหละ
ไม่ ตัวเองสามารถโกหกเขาวันอื่นก็ได้ที่เขาไม่ต้องสงสัยเข้าใจปะ
เอาเขา
ซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเองหาที่ซ่อนเนี่ยในมุมของบ้านเนี่ยมันเยอะมาก
อ่า วันที่หก วันที่6 กุมภาแต่เขาไปซื้อ14 กุมภาได้ไหม
<laughs> ฮะ อะไรนะ
วันที่6 กุมภาแต่เขาพาเขาไปซื้อ14 กุมภาได้ไหม
เขาถึงบอกแล้วไงว่าวันที่6ก็วันที่6วันที่14อ่ะไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้เพราะมันซื้อไปแล้วเขาก็รู้อยู่
อ่าอ่า
เขาไม่ได้อยากได้อะไรแต่เขาก็อยากได้ดอกไม้อยู่ไงเข้าใจปะ
อ่าอ่า
14ก็คือเป็น14กุมภาแสดงความรักต่อกันนิดนึงอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าวันที่6มันเป็นวันครบรอบมันเป็นวันสำคัญเข้าใจปะ โอ้
สั่งออนไลน์อย่างนี้เหรอ
โอ้ยตัวเอง
สั่งส่งบ้าน
มันมี 18ล้านอย่างที่จะไม่ให้รู้
โหที่ตัวเองมันอยากได้รถติดเขาต้องขี่ ไม่นี่เลย
ฝรั่งประเทศใดเขาก็เซอร์ไพรส์กัน ประเทศลาวบ่มีเซอร์ไพรส์กันติเอา
อืม มี
นั่นแหละมันไม่เป็นประเพณีหม่องใด
มันไม่ใช่เป็นประเพณี มันเป็น
มันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลที่บ่รู้เรื่องบ่เข้าใจ
มันเป็น